สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันต่ออีกแล้วนะคะในช่อง BOOST ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนกันคุยถึงเรื่องทักษะของคนในอนาคตกันค่ะ ที่อยากคุยเรื่องนี้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะต่ายนะคะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับ CEO สาวคนสวยจาก People Innovate ค่ะ เราร่วมกันทำงานอยู่ 2 ชิ้นด้วยกันค่ะในต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ แต่เป็นเรื่องราวเดียวกันค่ะ คือการจัดงานเสวนานะคะ เกี่ยวกับทักษะคนในอนาคตค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ทำให้ต่ายสนุกสนานมากเลยค่ะ ในการที่จะไปอ่านนะคะ ข้อมูลนะคะ รวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะจัดเตรียมในการทำงานเสวนาที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ ทีนี้หลังจากที่จบงานไปอะค่ะ ก็เลยไม่อยากให้มันจบแล้วจบเลยนะคะ ก็เลยอยากจะหยิบเรื่องนี้ค่ะมาคุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ซึ่งเราควรจะตั้งคำถามก่อนเลยค่ะว่าทักษะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะ มันจะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ชวนตั้งคำถามให้กับตัวเองอย่างนี้ค่ะ ถามว่าในอนาคตอันใกล้นี้โลกต้องการการทำงานในแบบใด เทคโนโลยีจะมีความสำคัญกับการทำงานของเราในลักษณะใดนะคะ แล้วก็เราจะต้องเตรียมตัวกับอนาคตอันใกล้นี้อย่างไรนะคะ ซึ่งคำถามเหล่านี้ค่ะเป็นคำถามที่ต้องถามตัวเองได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไม่ได้คิดนะคะ เราต้องเริ่มแล้วค่ะ เราต้องเริ่มถามตัวเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นอนาคตอันใกล้จริงๆค่ะ ตื่นมาพรุ่งนี้อาจจะใช่เลยก็ได้นะคะ ทีนี้แล้วมันมีทักษะอะไรบ้างนะคะ ที่เราควรจะเตรียมนะคะในเพื่อที่จะตอบรับกับโลกในอนาคตอันนี้ค่ะ ทักษะที่เราจะต้องเตรียมตัวงั้นมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวต่ายย่อยให้ฟังกันค่ะ จากข้อมูลนะคะขออนุญาตอ้างอิงนิดหนึ่งว่าไปเอามาจาก Economic Forum นะคะ ปี 2564 ค่ะ เขาพูดถึง The Future of Job Report 2021 นั่นเองนะคะ ซึ่งในรายงานนี้เขาเล่าให้ฟังค่ะว่าแนวโน้มของตลาดแรงงานในอนาคตเนี่ยเขาต้องการคนที่มีทักษะที่มีความสามารถในเรื่องของดิจิทัลมากขึ้นนะคะ ซึ่งทุกมิติที่เราต้องทำงานนะคะ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลนะคะ ทีนี้ มีงานและมีทักษะอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะมี 5 ทักษะด้วยกันนะคะ ที่มีความสำคัญกับโลกอนาคตที่เราควรจะมีติดไว้เป็น skill ในการทำงานนะคะ skill ที่ 1 ค่ะ หรือทักษะที่ 1 นะคะ ก็คือทักษะการวิเคราะห์และการแก้ไขปัญหา ทักษะนี้นะคะจะมุ่งเน้นค่ะให้เรานะคะทำงานนะคะ ให้เราสามารถแก้ปัญหาค่ะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้สามารถที่จะคิดวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ที่เยอะๆในอนาคตนะคะ ที่เราเรียกว่า Big Data เนี่ยได้อย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ แล้วก็มันจะช่วยให้เราค่ะ เป็นคนที่มีความคิดที่สามารถคิดได้แบบนอกกรอบนะคะทำให้ทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ และแก้ปัญหานะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญ ต่อมาค่ะคือทักษะการคิดเชิงคำนวณนะคะ ทักษะนี้นั้นว่าถึงเรื่องการคิดแบบเป็นระบบนะคะ สามารถที่เรียบเรียงค่ะว่าอะไรสำคัญมากสำคัญน้อยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคิดเพื่อแก้ปัญหาต่างๆนะคะ สามารถที่จะทดสอบค่ะว่า ระบบต่างๆเนี่ยมันทำงานได้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ รวมถึงการเข้าใจการทำงานแบบระบบอัตโนมัติด้วยค่ะว่าระบบอัตโนมัตินะคะ ยิ่งในอนาคตค่ะ เราต้องทำงานกับคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถเข้าใจหลักการที่มาที่ไปวิธีการคิดคำนวณของไอ้เจ้าคอมพิวเตอร์นะคะ ว่ามันคำนวณอย่างไร นั่นแปลว่าเราอะค่ะจะต้องเป็นคนที่มีทักษะนะคะ เชิงคำนวณให้ได้ด้วยค่ะ ทักษะที่ 3 ค่ะ คือทักษะดิจิทัลนะคะ ทักษะนี้อธิบายความง่ายๆค่ะว่าเรานะคะจะต้องสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือดิจิทัลค่ะ ให้ได้อย่างเชี่ยวชาญค่ะ คล่องแคล่วนะคะ อย่างเช่นการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะ ในการถ่ายคลิปวิดีโอ การใช้แพลตฟอร์มช่องทางต่างๆนะคะ เพื่อจะสื่อสารกับลูกค้ามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะ IG ต่างๆ ที่ต้องมากกว่าการโพสต์ภาพธรรมดา อย่างที่อดีตที่เราทำมา เราต้องใช้มันให้ได้มากยิ่งขึ้น และสุดท้ายค่ะ คือการที่เราสามารถที่จะเอาช่องทางเหล่านี้ไปสร้างโอกาสทางธุรกิจได้นะคะ อันนี้คือภาพรวมของทักษะเชิงดิจิทัลค่ะ ทักษะที่ 4 ค่ะ คือทักษะความยืดหยุ่นและก็การปรับตัวนะคะ เรื่องนี้สำคัญค่ะ เพราะว่าการปรับตัวนะคะ จะทำให้เราเนี่ยยอมรับแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคต แน่นอนค่ะ ทุกวันนะคะ ทุกวันนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ยอมรับให้ได้เร็วมากที่สุดนะคะ ตื่นมาพรุ่งนี้มีอะไรให้เราเรียนรู้ใหม่ๆ เราก็ต้องยอมรับแล้วก็เรียนรู้กับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราอะค่ะเป็นคนที่สามารถคิดนอกกรอบได้ด้วยนะคะ แล้วก็เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่มันจะเข้ามา เพราะการเปลี่ยนแปลงอะแน่นอนเราอาจจะมีความที่ไม่ได้สามารถที่จะรับมือได้ทันในบางเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นการฝึกทักษะนี้ค่ะ เป็นทักษะที่จะทำให้เรานะอยู่อย่างมีความสุขได้ในอนาคตนะที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก ทักษะสุดท้ายค่ะ คือทักษะการสื่อสารและก็ทำงานเป็นทีมนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการอยู่กับผู้คนให้ได้ค่ะ แล้วก็อยู่กับคอมพิวเตอร์ให้ได้ด้วยนะคะ เป็นการสื่อสารกับผู้คน การทำงานได้อย่างได้ราบรื่นนะคะ การทำงานเป็นทีมรู้จักการที่จะแบ่งเป้าหมาย แชร์เป้าหมายร่วมกันนะคะ แล้วก็ มีปฏิสัมพันธ์ในการทำงานที่ดีกับคนใน องค์กรนะคะ อันนี้เรื่องของทักษะการสื่อสารแล้วก็ทำงานเป็นทีมเนี่ยก็ยังเป็นทักษะที่สำคัญ ในอนาคตด้วยเช่นกันค่ะ และทักษะทั้ง 5 นี้นะคะ ก็เป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่เราควรจะมีติดไว้ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เราจะต้องเข้าสู่โลกของการทำงานที่มีดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้อง และเราจะต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะคะ เพื่อการทำงานของเราให้ดีและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งใน EP ถัดไปนะคะต่ายจะลงรายละเอียดของแต่ละทักษะให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าในแต่ละทักษะที่เราเกริ่นไปเนี่ยนะคะ มีความหมายอย่างไร แล้วก็ต้องเตรียมตัวอย่างไรพร้อมตัวอย่างทำให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นภาพได้ชัดยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะแล้วไปเจอกันค่ะ ดูคลิปกันจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเกิดว่าคลิปของต่ายมีประโยชน์มีความรู้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับต่ายด้วยนะคะอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ต่ายลงคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย